สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศครับซ้อมครับซ้อม นางรำซ้อมครับ นางรำซ้อมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ ทางด้านนู้นก็เป็นมณฑปนะครับ มณฑปองค์หลวงพ่อศิลานะครับ บรรยากาศครับซ้อมครับซ้อมซ้อมใหญ่ครับผม อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับวันนี้ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับมาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่งนางรำซ้อมครับ ก่อนที่จะเปิดงานนมัสการครับ องค์หลวงพ่อศิลา บรรยากาศซ้อมครับของนางรำอำเภอทุ่งเสลี่ยม พี่น้องครับมาเบิ่งนางรำทุ่งเสลี่ยมครับ สวยงามบ่ครับผม นางรำซ้อมครับ นางรำซ้อมครับ ก่อนวันเปิดงานครับ 24 กุมภาพันธ์ครับ งานนมัสการองค์หลวงพ่อศิลาครับ อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ เก็บภาพบรรยากาศครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ บรรยากาศครับ นางรำซ้อม นางรำซ้อมครับ ความสวยงามครับ นางรำครับผม ซ้อม ซ้อม ซ้อมเปิดงานครับ ก่อนเปิดงานครับผม ซ้อมครับ ซ้อมครับ นางรำซ้อมครับผม เก็บภาพบรรยากาศครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ซ้อมครับ ซ้อม นางรำซ้อมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เบิ่งความสวยงามครับ ของนางรำอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ เตรียมงานนมัสการองค์หลวงพ่อศิลาครับ วันที่ 24 ถึงวันที่ 29 นะครับ ซ้อมครับ ซ้อมครับ นางรำซ้อมครับ ซ้อม ซ้อมใหญ่ครับผม ภาพบรรยากาศครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ด้านนั้นก็เป็นมณฑปครับของหลวงพ่อศิลาครับผม มณฑปองค์หลวงพ่อศิลาครับ จะมีงานนมัสการองค์หลวงพ่อศิลาครับ วันที่ 24 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ครับ ด้านนั้นก็เป็นมณฑปองค์หลวงพ่อศิลานะครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งนางรำครับผม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งซ้อมครับ ซ้อมใหญ่ครับ ซ้อมใหญ่ครับผม บรรยากาศครับ ซ้อมใหญ่ครับ นางรำอำเภอทุ่งเสลี่ยม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ มาเบิ่งนางรำซ้อมครับผม อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ ตอนนี้ อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย มาเบิ่งนางรำอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับ สี่ห้าตำบลครับ มารวมกันอยู่ที่เดียวครับผม สี่ห้าตำบลมารวมกันอยู่ที่เดียวครับผม บรรยากาศครับผม เบิ่งนางรำซ้อมครับ
พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา
พี่น้องได้เบิ่ง
มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูเชมิ
ซ้อมครับ ซ้อม นางรำซ้อมครับผม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดี มีความสุขครับผม